สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้เป็นกระแสดราม่าที่มาพร้อมกับภาพยนตร์เขมรนะครับถึงแม้จะทำรายได้มหาศาลในบ้านของตัวเองแต่รายได้กลับสวนทางเมื่อเข้ามาฉายในเมืองไทยตัวเลขรายได้ที่นำมาแชร์กันในวันที่เปิดฉายรอบแรกแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองครับส่วนวันต่อๆมาก็ยังมีคนไปดูไม่เท่าไหร่นะครับนานๆทีถึงจะมีหนังเขมรเข้ามาฉายในบ้านเราสักครั้งหนึ่งนะครับก่อนฉายก็เริ่มมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มีกระแสดราม่าจากคนไทยว่าหนังเรื่องนี้คล้ายกับหนังเรื่องแม่นาคพระโขนงของไทยเราซึ่งทำออกมานานแล้วมีหลายเวอร์ชั่นรวมทั้งยังมีการทำเป็นละครทีวีอีกหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาถึงแม้จะมีการโฆษณาออกสื่อต่างๆหลายช่องทางทีมงานผู้สร้างออกมาเปิดใจเพื่อเชิญชวนให้ไปดูหนังโดยบอกว่าถึงแม้จะเป็นผีตายทั้งกลมคล้ายกันแต่ไม่ได้มีการเลียนแบบหนังผีไทยกระแสดราม่าร้อนแรงถึงขนาดนักวิชาการบางคนต้องออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทำนองที่ว่าหนังผีต่างๆในภูมิภาคนี้อาจจะเป็นวัฒนธรรมร่วมและถึงแม้จะมีกระแสดราม่ามีการโฆษณาประชาสัมพันธ์หลายช่องทางยังไม่สามารถทำรายได้ได้มากนักด้วยความที่ไม่ประสบความสำเร็จในด้านรายได้ในประเทศไทยของหนังเรื่องนี้ทั้งที่ในประเทศเขมรประสบความสำเร็จในด้านรายได้เป็นอย่างมากทำให้มีกระแสจะแบนหนังไทยที่เข้าไปฉายในเขมรเพราะคนไทยไม่ให้การสนับสนุนหนังเขมรเรื่องนี้นั่นเองครับและเมื่อหนังผีไทยพี่นาคสี่เข้าไปฉายในเขมรกลับได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีแฟนหนังชาวเขมรเข้าไปดูหนังผีไทยของเราเป็นจำนวนมากมีการแชร์ภาพจำนวนที่นั่งของหนังเรื่องพี่นาคสี่ในเขมรมาให้ดูกันด้วยครับซึ่งตรงกันข้ามกับกระแสแบนหนังไทยในโลกโซเชียลของชาวเขมรลองไปฟังมุมมองความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นการแบนหนังไทยที่เข้าไปฉายในเขมรอย่างเรื่องพี่นาคสี่และการที่หนังเขมรเรื่องแม่ณุนไม่ค่อยได้รับการตอบรับมากนักในประเทศไทยและก่อนจะไปฟังรายละเอียดของการแสดงความคิดเห็นต่างๆฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ชาวเขมรคนหนึ่งนะครับได้เข้ามาโพสต์ตัดพ้อบ่นน้อยใจว่าหนังเรื่องแม่ณุนคนไทยไม่สนับสนุนเพราะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเป็นหนังก๊อปหนังเลียนแบบในขณะที่หนังไทยเรื่องพี่นาคสี่เข้าไปฉายในเขมร ชาวเขมรชอบบอกว่าน่าดูมากให้คะแนนสิบเต็มสิบบ้างบางคนก็ให้คะแนนสิบเอ็ดเต็มสิบก็มีชอบมากต้องการให้ทำหนังเรื่องพี่นาคภาคห้าออกมาอีกและคนไทยยังโพสต์หนังเขมรโรงหนึ่งมีคนดูสองคนเป็นพนักงานจากโพสต์ของชาวเขมรคนนี้นะครับมีการเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นจากชาวเขมรเป็นจำนวนมากและชาวไทยจำนวนหนึ่งก็ได้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับไปรับฟังตัวอย่างความคิดเห็นที่น่าสนใจกันดูครับมุมมองแรกเป็นของชาวเขมรนะครับเขามาตอบกลับโพสต์นี้ว่า คนไทยบอกว่าเอาเงินไปบริจาคมีประโยชน์กว่า คอมเมนต์ต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมคอมเมนต์นี้ว่า เพื่อนบางคนบอกว่าสามารถดูอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ น่ารำคาญมาก ไม่ได้ใช้เงินของคุณเพื่อดูที่ไหนเลย จิตใจของคนเหล่านี้ไม่ชาตินิยม คอมเมนต์ต่อไปเข้ามาแสดงความเห็นว่า ถ้าแบนเรื่องของเราเราก็ไม่ดู มีการตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า แต่คนอื่นๆยังดู แต่ฉันไม่ได้เกลียดหนังไทย คนไทยเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า บอกจะแบนหนังไทยโรงหนังที่ดูอยู่ก็ของไทยนะ คอมเมนต์ต่อไปยังคงเป็นของชาวเขมรนะครับ เขาเข้ามาแสดงความเห็นว่า หนังพี่นาคไม่น่าดูเลย ดูแล้วปวดหัว จากคอมเมนต์ของชาวเขมรคนนี้นะครับทำให้คนไทยต้องเข้ามาตั้งคำถามว่า ตกลงดูหรือยังทำไมถึงบ่นปวดหัว มันแปลกๆ ชาวเขมรก็มาตอบกลับคนไทยว่า แล้วทำไมดูหนังแบบนี้ไม่ได้ คนไทยคอมเมนต์ตอบกลับว่า ไม่ได้ว่าอะไรก็ดูไปมีความสุขมากๆ ก็เป็นอันว่าชาวเขมรคนนี้เขาได้ไปดูหนังพี่นาคสี่มาแล้วนั่นแหละครับ ถึงได้มาบ่นปวดหัวแบบนี้ ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวเขมรนะครับ ก็เข้ามาชักชวนให้ช่วยกันไปดูหนังแม่นูน โดยเขากล่าวว่าช่วยสนับสนุนดูหนังเขมรด้วย คนไทยคอมเมนต์ตอบกลับชาวเขมรคนนี้ว่า หนังมันซ้ำกันพล็อตเรื่องเดียวกัน ถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนหนังเขมรน่าดูกว่านี้อีก อย่างเช่น เรื่องงูเกงกองในอดีต คนไทยอีกคนเข้ามาตอบกลับชาวเขมรเพิ่มเติมว่า มันซ้ำกันจริง ๆ คนไทยเราดูไม่รู้กี่ครั้ง ใครจะไปดูอีก นี่ตอบแบบถนอมน้ำใจที่สุดแล้ว คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวเขมรได้เข้ามาให้คะแนนหนังพี่นาคสี่เอาไว้ว่า ให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ แบบสบายๆ นี่คงเป็นชาวเขมรอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้ไปดูหนังพี่นาคสี่มาแล้ว และคงชอบมากด้วยถึงให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ ชาวเขมรคนต่อไปเข้ามาแสดงความเห็นว่า อย่าดูละครไทย คนไทยคอมเมนต์ตอบกลับว่า ใช่ใช่ดูแล้วอยากได้ อย่าดูเลย คนไทยอีกคนเข้ามากล่าวเสริมว่า ดีมากดูแล้วเห็นของไทยสวยอยากได้ อย่าดูละครไทย มุมมองต่อไปนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบตัดพ้อว่า บอกตามตรงว่าตอนนี้ฉันเป็นแฟนหนังไทย แต่เมื่อได้เห็นคนไทยของคุณทุกคนทำแบบนี้ ฉันรู้สึกสิ้นหวังมากเกินไป คอมเมนต์ต่อไปยังคงเป็นของชาวเขมรนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ด้วยการให้คะแนนหนังพี่นาคสี่โดยบอกว่าให้คะแนน สิบเอ็ด เต็ม สิบ อีกครั้ง คอมเมนต์ต่อไปเข้ามารณรงค์ไม่ให้ดูหนังไทยโดยกล่าวว่า ได้เวลาตื่นแล้วหยุดดูหนังไทยกันเถอะ คนไทยตอบกลับชาวเขมรคนนี้ว่า ดีมากรีบๆเลิกดูนะ ยิ่งดูยิ่งก๊อปปี้หนังไทย ถ้าเลิกดูได้จะดี มีคนไทยอีกคนมาตอบกลับชาวเขมรเพิ่มเติมว่า ละครไทยในทีวีด้วย ถ้าดูแล้วอยากได้ของเขา จนหักห้ามใจไม่ได้ ก็เลิกดูเถอะขอร้อง มุมมองต่อไปยังคงเป็นของชาวเขมรนะครับ เข้ามาเชียร์หนังไทยพี่นาคสี่ว่า อย่าไปติดตามคนอื่น ถ้าเชียร์สามตอนแล้ว ให้ติดตามอีกตอน ชาวเขมรอีกคนมาแสดงความคิดเห็นให้ร่วมรณรงค์หยุดดูหนังไทย โดยคอมเมนต์ไว้สั้นๆว่าร่วมหยุดดูหนังไทยด้วยกัน คนไทยคอมเมนต์ตอบกลับด้วยประโยคสั้นๆ เช่นกันว่าจะเลิกหยุดดูกี่โมง มุมมองต่อไปมาแสดงความเห็นว่า ดูในความเป็นจริง คุณไปดูหนังไทยและเชียร์หนังไทยให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ เพราะนักแสดงน่ารัก คอมเมนต์ต่อไปของชาวเขมรเข้ามาตั้งคำถามว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ ชาวเขมรตอบกลับว่าไม่น่าดูง่วงนอน คอมเมนต์ต่อไปยังคงเป็นของชาวเขมรเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังเรื่องพี่นาคสี่ว่าหนังเรื่องนี้คืออะไรดูแล้วไม่เข้าใจมันงงเสียดายเงินของฉันมุมมองต่อไปเป็นของชาวเขมรเช่นกันนะครับเข้ามาแสดงความเห็นว่าโดยทั่วไปแล้วเราชาวเขมรสนับสนุนหนังเสียมจริงๆต่อไปจะเป็นคอมเมนต์ปิดท้ายของคลิปนี้นะครับเป็นของชาวไทยเราครับเข้ามาอธิบายเหตุผลที่ไม่ได้ไปดูหนังเรื่องแม่ณุนของเขมรโดยคอมเมนต์ว่าก็ไม่ได้แอนตี้หนังเขมรหรอกแต่หนังซ้ำๆดูแล้วดูอีกมันจำเจเสียดายตังค์และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นเป็นมุมมองบางส่วนของคนไทยและคนเขมรในประเด็นที่ว่าทำไมคนไทยไม่สนับสนุนหนังแม่ณุนของเขมรและถึงแม้ว่าคนเขมรจำนวนหนึ่งจะมีการรณรงค์แบนหนังไทยแต่หนังไทยเรื่องพี่นาคสี่ชาวเขมรยังคงให้การตอบรับเป็นอย่างดีมีการใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศอาจจะมีความคลาดเคลื่อนไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยนะครับส่วนบางคอมเมนต์ที่มีความรุนแรงหรือมีความพูดที่ไม่สุภาพต้องมีการปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมในการนำเสนอนะครับครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นมีมุมมองยังไงกันบ้างกับประเด็นต่างๆของคลิปนี้ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้และก่อนจะลาจากกันไปในคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือใช้ร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ